บนี่ก็ผมก็มาถึงขั้นที่สามนะครับของรอบนี้นะครับห้าสิบแรงนะครับ อยู่บ้านอีหยังอะเหรอ ปัจจุบันนี่ บ้านหยังละพ่อปัจจุบันนี่ บ้านม่วงนะครับบ้านม่วง ครับ คันที่สามนะครับ ประมาณ มาหอดประมาณสี่โมงเช้านะครับผม นะครับห้าสิบแรง สีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินนะครับผม ออกจากนี้ก็สิไปสี่สี่สิบแรงต่อเลยนะครับผมอยู่เลาะๆกันนี่แหละบ่ไกลกันดอก อยู่บ้านผืออยู่ออมๆแอมน้ำมูนี่แหละ นี่ครับ <coughs> ถอดแบตไปหลงชิ้น โอเค นะครับเตรียมตัวนะครับบ้านม่วงนะครับเด้อ เอฟ ซี บ้านม่วงนะครับบ้านผืออำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรนะครับมาเบิ่งนะครับผลงานเฮาได้นะครับ เพื่อว่าที่ได้ประกอบการตัดสินใจเฮานะครับผม เวลาเฮาสั่งของซื้อของนะครับ ให้มาเบิ่งผลงานผมได้นะครับมีอยู่ทั่วไปนะครับแทบทุกอำเภอแหละครับผม นี่ผมจะบอกซื้อหมู่บ้านนะครับบ้านม่วงเด้อบ้านม่วง นี่ครับอยู่ข้างวัดนี่แหละรอวัดแล้วนี่แหละ นี่อยู่เลาะสี่แยกเลยนะครับ อยู่อำเภอบ้านผือนะครับ หลังจากเข้ามาจากทาบอนะครับว่างั้นนี่ของ เอ็ม ยู สี่สิบเก้าแล้วก็มาติดห้าสิบแรงต่อแล้วก็จะไปสี่สิบแรงนะครับ นี่ครับ โอเคนะพี่น้องเนาะอยู่บ้านผือนะครับ คันที่สามในรอบนี้นะพี่น้อง ไปที่ยกไข่เบิ้งนะครับพ่นลากล้อพร้อมวะ สูงแห้งนะครับตัวนี้ เป็นบอก นะครับลองเลยนะครับผม ดีแล้วงามดีครับพี่น้องงามงาม สูงนะครับสูง คอสามารถยืดออกนะครับหดเข่าได้พี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ งามเลยนะครับ งามเลยครับทีนี้งามเลยนะครับ เหลือแต่สีน้ำเงินนะครับบัดนี้ ครับผู้ใดสนใจก็สอบถามเขามาได้นะครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สอง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์นะครับ หรือว่าสิเขามาเบิ่งในช่องนะครับของเฮาก็ได้พี่น้องเด้อ ตัวนี้นะครับ ไปยกรถยัง เอาอีกแล้ว เล่นแล้วบักพร้าวเพิ่นอีกแล้วสู เบิ่งหกหกล้อแล้วดู นี่ครับหกล้อนะครับผมเอามาวัดเลยนะครับ ปื๊ด มันเลยหลายตัวนั้น อันนี้คือรถหกล้อแกมันเพิ่นนะครับ นะครับสุดๆเลยนะครับ เป็นหยกมันเฮาสุดยอดมากนะครับ สวยแข็งแรงลงตัวนะครับ เนี่ยถอดง่ายนะครับ ไม่เทอะทะใช้เหล็กแข็งๆโอ้ยบักพร้าวเพิ่นมันบ่แก่ มันบ่แก่มันบ่แก่ โอ้ย มาหาตะแง่ดอกขึ้นนั่งบิดเอาก็ได้ดอกถ้าได้กินน่ะนะ พอพอ
เออ ออกแป้ง มันจะได้แก่
เอาหน่วยเดียวก็พอแล้ว นั่นละไป เอาไปไว้ ไป นี่ครับสีน้ำเงินงามๆเลยครับพี่น้อง ตัวนี้นะครับบ้านม่วงนะครับอำเภอกุดจับ จังหวัด อุดรธานีนะครับผม นะครับแล้วเราจะไปบ้านไอ้ คำบงต่อเลยนะครับที่สิบแรงนะพี่น้องเด้อ นะครับตัวนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ นะครับยกสูงนี้ผาเขียวได้สบายนะครับ เขายกใส่รถสิบล้อหกล้อกับสามนะครับเขาติดหนีผาเขียวได้สบายเลยนะครับตัวนี้ นั่นแหละ <laughs> ยัง สู้เอาของเพิ่นแล้วเพิ่นสู้เขาจะมาอ่านขอที่หลังเตี๋ย <laughs> เออ โอเคนะครับพี่น้องเขาไปเจอกันคันที่สามตัวนะครับผมมีให้เบิ่งตลอดนะครับพี่น้องเด้อบ่ว่าจะช่องทาง TikTok นะครับ Facebook YouTube นะครับผมมีให้ เบิ่งทุกช่องทางนะครับผมงานคุณภาพเนี่ยบ่ต้องห่วงที่สำคัญเขาติดตั้งถึงหน้าบ้านนะครับผม แล้วที่สำคัญครับทุกคนรอบ่ถึงเดือนจะค้นแท้แน่นอนนะครับ บ่ว่าที่งานหน่อยงานหลายก็ตามนะครับผมรอบ่เกินเดือนอย่างช้าที่สุดนะครับแต่ส่วนมากอะนะครับไปก่อนกำหนดอยู่แล้วนะบ่เกินสิบมื้อสิบห้ามื้อบางคนก็ได้มื้อนึง นะครับบางคนสั่งปุ๊บได้ปั๊บพอผมจะไปเซ็นนั้นอยู่แล้วนะครับได้ทันทีเลยก็แล้วแต่ช่วงหรือว่าจังหวะที่ว่าผมแล่นขึ้นไปนะครับเด้อนะครับ เพราะว่ารอบหน้าผมก็สิไปเซ็นอุดรศรีธาตุแต่ว่ามันเต็มคันรถแล้วนะครับหกเครื่องแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเอาพี่น้องไปพอคันที่สี่เลย